ผู้หญิงร้องขอบพระคุณ ขอบ พระองค์พระ เยซู ทุกคนร้องพร้อมกันว่า เดี๋ยวนี้ ให้ผู้อ่อนแอ เป็นเข้มแข็งให้ผู้ขัดสนกลับเป็นมั่งมี พระเยซูขอพระเยซู ประทานสิ่งดี เพื่อเราเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ ให้ผู้อ่อนแอ กลับเป็นเข้มแข็ง ให้ผู้ขัดสนกลับเป็นมั่งมี เพราะพระเยซู ประทานสิ่งดี เพื่อเราชูมือขึ้นด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวนี้ ให้ผู้อ่อนแอ กลับเป็นเข้มแข็ง ให้ผู้ขัดสนกลับเป็นมั่งมี เพราะพระเยซู ประทานสิ่งดี เพื่อเรา ขอ ให้เราปรบมือถวายเกียรติพระเจ้าด้วยกันขอบคุณพระเจ้าขอบคุณ พี่โก้ขอเป็นตัวแทนสยามดรีมเซ็นเตอร์นะครับขอขอบคุณคุณครูออสนะครับขอบคุณคุณฟ้านะครับขอบคุณ ครูเพชรนะครับขอบคุณ น้องดำนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ อาจจะไม่ได้เอ่ยถึงนะครับขอบคุณที่สำคัญคือขอบคุณ น้องๆบ้านนกขมิ้นทุกที่เลยขอพระเจ้าอวยพร ขอบคุณมากที่ให้โอกาสเรามาแบ่งปันความรัก ขอพระเจ้าให้น้องแบ่งปันความรักออกไปได้มากกว่าพวกเรา100 เท่าขอพระเจ้าอวยพรมากๆขอบคุณมากครับขอมอบเวลานี้คืนกับ ทางบ้านนกขมิ้นนะครับขอน้องๆนั่งลงก่อนนะครับพระเจ้าอวยพรครับ